สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ คลิปนี้เราก็มาหาหน่อไม้กันอีกนะคะ ยังไม่จบนะคะ หาหน่อไม้ หุ้นต่อนะคะ ว่าเราจะได้เยอะไหม หน่อไม้หุ้นแล้วก็ นี่แหละค่ะ ออกไปตามนี้นะคะ เยอะมากค่ะ แต่ว่ามันยาว โอ้ย ตัวนี้ยอดใหญ่มาก หน่อใหญ่ๆนี่มันยาวขึ้นไปหมดแล้วนี่ แบบนี้มันก็ยาวขึ้นไปสูงนะคะ นี่ไอตัวนี้ค่อยยังดีหน่อย อือหือ โอ้แต่หน่อนี้นะหน่อนางดิน เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อนี้เพิ่งเริ่มออก เดี๋ยวเราจะขุดเอาหน่อนี้กัน ขุดเอาหน่อนี้กันก่อน อืม อืมหน่อนี้ขาวหน่อย โอ้ ใช้พระ โอ้ยได้แต่ยอดมันวะเนาะโอ้ย อะ ไม่ได้เอาเสียมมา ก็สิได้แต่ยอดมันน่ะเอ้าไงโอ้ย ก่อนนั้นยิ่งเยอะ ก่อนนี้ยังนอใหญ่ อือ นี่นี่นี่ ก่อนนี้ยิ่งหน่อใหญ่ นี่ กอนี้หน่อใหญ่มากเลย นี่ค่ะ ไอ้กอนี้อีกโอ้ นี่ก็ใหญ่นะ นี่ ตัวนี้หักเอา ตัวนี้ก็หักเอา ตัวไหนหักได้เราก็หัก ตัวไหนที่ขุดได้เราก็ขุด นี่ โอ้นี่ ตัวนี้เป็นไง ตัวนี้ก็จะขุดเอา โอ้โห นี่ คือกันเอาไปสอมเอา โมแมน
บ่ มันเนาะ
โมแมนหยังข่อยโมแมนดอกข่อยเสียดายมันน่ะนะเออมันเป็นตาสอมเอาอยู่ข่อยก็เลยเอาไปตื้มมันซะนี่ ตัวนี้ ยอดใหญ่ๆแบบนี้ก็ หลายเด้อ
นี่ค่ะ เอฟ ซี หัว
หัวขมำ
ต้องขออภัยนะคะ
เจ้าแม่พีกำลังขุด
ไม่ใช่ ไม่ใช่กล้องสั่นนะเมื่อกี้
บ่ ผ้าล่มเลย
เมื่อกี้ก็คิดว่าเฮ้ยกล้องที่สั่นแต่ว่ามัน
โอ้
น่าลง
ผ้าล่ม อืมมันก็สิล่มนั่นล่ะ ข่อยก็ยังเก็บล้มอยู่ โอ้นี่ หน่อไม้ทั้งนั้นเลยแม่พี่ปู้ยผู้ ผู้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 หน่อไม้นะ
มันจะยาวหมดแล้วนี่
เออ แถวนี้อ้อเยอะเนาะ
ถ้าเราไม่มาเอามันจะยาวไปแต่นี่
ใช่นี่นี่ปู้ยนี่
แค่นั้นโอ้ไม่ค่อยมีเลย
เออนี่แถวนี้ออกเยอะโอ้โห นี่
ถ้าเหมือนแถวนั้นไม่ได้กินหรอก
เอออ้อข่อยสินั่งซะก่อนข่อยเมื่อย ข่อยสินั่งคุดก่อนเด้อ อ่ะ คือแถวนี้บ่อึดบ่อยากอือ โอ้ มีแต่ยอดใหญ่ๆสูงก็ช่างมัน ตัวเลอมีสูงก็เอาตัวเลอสูงก็ไม่เอา ถ้าสูงก็โตเป็นตาซ่อมเอาก็เอาอยู่ แปลบองซ่อมเอา เสียดายมันเอาไปต้มจิ้มพริกกะปิพี่น้องเอ้ยจ้างว่าสิแซ่บ โอ้ยค่อยเลยขึ้นเยอะเลยได้ ว้าวแล้วขึ้นเยอะแล้ว
พูดถึงว่าอยากกินเลยเหรอ
เออพูดถึงเลยอยากกินเลย
น้ำพริกกะปิวะสั่น
นั่นแหละ หนึ่งแล้วก็ตำพริกกะปิ
โอ้ยเดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าแต่น้ำพริกกะปิเถอะ
น้อย เออเอาตัวนี้ดอกหน่อยซับทิมซะ
เจ้าหัวโปกนี่ก็สุดยอดแล้วแซ่บ
บ่
เจ้าปลาแดกอ่ะ
เจ้า เจ้าหัวโปกบ่
อืม
เออเจ้าหัวโปกก็คักอยู่ นี่ โอ้ยบ่ได้เอาเสียบมา
อืม แซ่บมาก
เอาผ้ามารถ นี่
เอ๊ะมองหาผมกัน
โอ้ยผ้าข่อยก็บอกไง เขาก็ได้นอขาวอยู่ได้ล่ะ
โอ้
โอ้ยนั่งเอาคักๆก่อนเด้อ
อืม
อืม โหน
อย่างว่าทางนี้มันต้องพอทำหลัง
อืมเท่าเดียว
กินมันเขาย่างไปแล้ว
แม่น หู อืม โอ้ เมื่อยเอ้า พากันหาหน่อไม้วันนี้เมื่อวานนี้พากันไปหาเห็ดเพาะ
จ้า
ได้เห็ดเพาะคนละกำก็เอามาอ้อกิน
อืม
ข่อยก็กินข้าวแซ่บแซ่บ
ดูท่าย่านี่
อืม
นั่งแล้วคือสิเมื่อยแล้ว
นั่งแล้วเมื่อยแล้ว อืม ป้าก่อนนี้แห้งสำราบอยู่ โอ้ย ก่อนนี้ สำราบอยู่ สุดแต่ใหญ่ยาวบดเรา ป้า เอายาวก็เอา อือหู โอ้ยสำราบอยู่พี่น้องเอ้ย บ่อแพะโห โอ้โหยแต่ว่ามันยาวเหลือเกินหนูกอเดียวหนูนะ นั่นแหละกอเดียวได้นี่นะนี่ ป้าโอ้ โอ้ยเลาะมาทางพี่นี่ เออโอ้โห เออ เลาะมาทางพี่เลาะมาทางพี่ สำลาบอยู่ อือหือ นี่ อืม เลาะมาทางพี่ เลาะไปหันอืม มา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  ก่อสำลาบอยู่นี่ โอ้โห โอ้ โอ้ยนี่ ขุดก่อนเด้อ ขุดเอาดวงขาวๆก่อนเด้อยอดขาวๆหน่อยขาวๆก่อนเด้อ ตัวนี้ขาวๆนี่
เยี่ยมน้ำเยี่ยมโอนเอา
อืม
มันจะลงไม่ได้ก็ลดลงมา
เออ อุ้ยดิ งามแท้
อ่า
ดูน้ำกัน เราก็จะตามสายยางนี้ไป
เอามาเอามาทันนี่คือมันหนาว
เรา เออเอามาแต่พูนถ้ำผาหยาด แล้วเราก็จะกินน้ำเปิดน้ำกินแม่นเขาต่อมังนี่บ่เนาะ โอ้ย เสียมเอามาขุดก็เอาไว้กับนี่ โอ้นี่เขาต่อตรงนี้แหละ แต่เขาเอาใส่ ไอ้นี่ โอ้ย ถอดไม่ได้
อะไร
ถอดจะถอดกินน้ำ เออ เขาต่อตรงนี้แหละ ที่เขาต่อนะ ไป ลง
ก็มันก็เชียร์มาเขาไม่ได้เขาราคาได้ไหม
เออ ตาจิ้มละหายเนาะ ไป
พวกนั้นหาเต้าแล้วลง
ลงเมื่อ แมน ลงกลับกลับกลับ เป็นแท็กซี่ก็ แถวนี้มันก็ไม่ออกเนาะ ดูสิมอเตอร์ไซค์เขาเอาไปนะแม่พี่ เขาก็เอามอเตอร์ไซค์ไปนี่เด้อนี่ อืม
พูดนะพี่นะ
เออไปถึงวัดไปถึงถ้ำพุ่นเลยเด้
เที่ยวเลยบอก
บ่ถ้ำคำเม็กไปนี่นะ
โอ้
ถ้ำจันเขียวนะไปทางนู้นอีก ไปจอดไว้ผาผานะเขาก็
ขาขึ้นมันจะพอได้อยู่ถ้าเบรกดีขาลงไม่กลัว
เดิน
ถ้าเบรกดีไม่กลัว
เอา เบรกไม่ดีบ่
ก็ไม่ว่าดอกก็ได้อยู่
เออ
แต่มันไม่แบบจึ๊กจึ๊กกระโดด
โอ้ยก็บ่จึกแล้วเดี๋ยวขอยสิเอาลงให้ ถ้าคนเคยลงนะมันก็ง่ายอยู่เนาะ แต่คนไม่เคยลง มันก็จะไม่ง่ายเอ้า
เคยมาเธอนึงแล้วทำไปนี่ปูนทำสองสี่
อ๋อ โอ้ย นี่นะคะ ตอนนี้เราก็หาหน่อไม้กัน ได้เต็มถุงแล้วล่ะคอยก็ได้ โอ้หน่อไม้ทั้งนั้นเลยของแม่พีล่ะ
ก็ได้อยู่
โอ้โอ้ยของแม่พีก็โผเต็มตะตาล่ะ
แต่มันยาวเนาะ
ยาวก็ช่างมันดอกมันนอใหญ่อยู่สอมก็ได้หลาย โอ้โอ้อะนะคะเราก็กลับกันแล้วนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เยอะอยู่ใช่ไหม เต็มกระเป๋า